สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีธนูนะคะ มาดูว่า Divine Universe ต้องการจะบอกอะไรกับชาวราศีธนู ใบแรกเลย You know คุณรู้ว่าคุณคู่ควร คุณมีคุณค่าในตัวเอง Be proud of yourself จงภูมิใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ go for it ลุยเลยค่ะ มั่นใจในตัวเอง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ forgive การให้อภัย ขอบคุณตัวคุณเอง ชาวราศีธนูที่คุณมาไกลถึงขนาดนี้ คุณคู่ควร คุณคู่ควรที่จะได้รับคุณค่าความสำเร็จ ได้เจอสิ่งที่ดีกว่า จงภูมิใจในตัวตนของคุณ สวยงามมากๆนะคะ และลุยค่ะ go for it ลุยเลยนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ พลังงานแห่งดิน ดินและไฟ เชื่อในคุณค่าของคุณ และคุณค่าของคุณจะนำความสำเร็จมาให้ นำความสุข นำความเจริญรุ่งเรือง นำความรัก การเงินการงานมาให้นะคะ ทีนี้มาดูพลังงานชาวราศีธนูในช่วงนี้ว่าไพ่อยากจะบอกอะไร Divine Universe ต้องการจะบอกอะไรกับชาวราศีธนู สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้น เดี๋ยวมาดูกัน เชื่อว่า กำลังจะมีข่าวดีมากๆเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูแน่นอนนะคะ ขอพลังงานชาวราศีธนู Divine Universe ต้องการจะบอกอะไรกับชาวราศีธนู ใบแรกเลย สี่ถ้วย The Fool นะคะ คุณพร้อมหรือยัง คุณพร้อมแล้วล่ะที่คุณจะออกไปจากอะไรที่รู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึก รู้สึกผิดหวัง รู้สึกไม่ได้ดังใจนะคะ ออกไป ก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ สองไม้เท้า ของตัวเอง คุณกำลังออกได้ ได้เดินทาง คุณกำลังได้ มีช่วงเวลาแห่ง อิสรภาพในตัวเองมากๆนะคะ เหมือนคุณกำลัง เอ่อ ถึงเวลาที่จะพักผ่อนนะ อาจจะรู้สึกว่าทำงานหนัก ทำงานเหนื่อย หรือว่าเบื่ออะไรอยู่ที่เดิมๆ วนที่เดิมๆ หรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกผิดหวังไม่ได้ดั่งใจนะ คิดถึง คิดถึงใครบางคนที่อยู่ไกล หรือว่ากำลังแบบ วนเวียนอยู่กับอะไรที่มันซ้ำๆ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะออกไปเดินทาง ออกไปพักผ่อนนะคะ หรือว่าทำอะไรบางอย่างที่เป็นความฝัน คุณกำลังอยู่ตรงนี้ที่นี้เวลานี้ดึงตัวเองกลับมาให้อยู่ใน safe zone ของตัวเอง แล้วมองไปยังอนาคตข้างหน้า เพราะนี่คือ power ที่คุณกำลังรู้สึกว่ามองอนาคต แล้วก็กำลังเติบโตในทิศทางของการ โยกย้าย แล้วก็การเดินทางการงานนะคะ และสู่อิสรภาพของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ถึงแม้ The Fool มันเป็นความท้าทายใหม่ๆ ความท้าทายที่คุณกำลังเผชิญกับ โอกาสใหม่ในชีวิต ความท้าทายใหม่ๆในชีวิต หรือว่ากำลังมองหาสิ่งใหม่ๆ ที่จะแบบ เมื่อไหร่หน้าเราจะได้สิ่งนั้นอาจจะเป็นสองเดือนสุดท้ายของปีนี้ก็ได้ จริงๆไม่ถึงสองเดือนด้วยนะคะ ประมาณเดือนครึ่งเองก็จะสิ้นปีละ และเชื่อว่าอะไรบางอย่างมันอาจจะไป success ความสำเร็จของคุณได้ในช่วงมกราหรือกุมภาด้วยเช่นกันนะคะ เชื่อว่าแบบนั้น เหมือนกับว่าการ การ เดินทาง งานใหม่ จ็อบใหม่ หรือว่าอิสรภาพของชีวิตที่ ที่อนาคตที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่ได้ออกเดินทางอยู่แล้ว หรือว่าได้เดินทางต่างประเทศ หรือว่ากำลังที่จะมีข่าวดีจากแดนไกลทางไกลเข้ามาหาคุณด้วย สิบถ้วย นี่คือความสุข นี่คือความรัก นี่คือการเติบโตของคุณมากๆนะคะ จะมีข่าวดีกับความรัก ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อได้ว่าการคอมมิตเมนต์ การเฉลิมฉลองใน ในงาน ใน ในความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะ เพราะเชื่อว่าความรักกำลังจะมาหา และกำลังที่จะได้อาจจะเป็น ความสุขกับครอบครัวก็ได้นะ ครอบครัวการได้เติบโตในทิศทางของ เหมือนอาจจะรู้สึกว่าวางแผนในเรื่องของการซื้อบ้านไว้ก็ได้นะคะ ซื้อบ้านอยู่กับครอบครัวอยู่กับความสุขของ ของที่บ้าน หรือว่ากำลังที่จะได้แต่งงานจริงๆนะคะ ชาวราศีธนูนี่คือสัญญาณของแบบการได้ออกเดท หรือว่าการได้พบเจอเนื้อคู่ความรักที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็สามถ้วยเฉลิมฉลองจริงๆนะคะ สิบถ้วยแล้วก็สามถ้วย เหมือนคุณจะได้มีข่าวดีอย่างที่บอกว่าข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะ การเฉลิมฉลองสิ่งที่คุณรอคอย มันคุ้มค่าจริงๆ เพราะว่าอะไรบางอย่างก็ตามที่เรารอคอยแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยหน่ายเหนื่อยเบื่อเหลือเกินนะคะ ในช่วงนี้มันรู้สึกเบื่อๆ แต่ความเบื่อๆนิ่งๆเงียบๆนี่แหละ มันจะนำพาให้คุณได้ได้รับรู้สัญชาตญาณบางอย่างในตัวเอง ว่าเรากำลังเกิดข่าวดีเกิดขึ้น เรากำลังเกิดความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น เรากำลังเกิดความสุขเกิดขึ้น เราจะมีงานใหม่เกิดขึ้น มีชีวิตใหม่ มีความรักครั้งใหม่ มีสิ่งที่แบบ เป็นช่วงเวลาดีๆเกิดขึ้นกับเรานะคะ แบบนี้สวยงามมากๆเลยจริงๆ และเชื่อว่า <laughs> ทุกคน และเชื่อว่าอะไรบางอย่างกำลังรอคุณอยู่นะคะ The Lovers เข้ามาจริงๆค่ะทุกคน ความรักกำลังเข้ามาหาคุณจริงๆ อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีใครเข้ามาชอบคุณเกินกว่าหนึ่งคน อาจจะโชคชะตากำลังพาให้คุณได้พบเจอกับคนรักความรัก หรือว่า ทำให้คุณรู้สึกว่าพบเจอพบรักกับใครทั้งมีเก่ามีใหม่ หรือว่าใหม่ทั้งสองคนเลยทีเดียว หรือว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จ success ในเรื่องของงานแล้วก็การเติบโตมากๆนะคะ บางอย่างกำลังจะถึง อะไรบางสิ่งที่กลับมา กลับมา กลับมาปรับความเข้าใจกัน อะไรแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ เหมือนบางอย่างสำหรับบางท่านชาวราศีธนูการปรับความเข้าใจกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่รอมานานแสนนานถึงเวลาที่ จะได้ทำตามหัวใจของตัวเองแล้วสำหรับเรื่องความรักบางท่าน และเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณค้นหาสิ่งที่คุณรอให้หัวใจไกด์คุณนะคะ หัวใจของคุณกำลังบอกหนทาง เส้นทางความสำเร็จแล้วก็การเติบโตของคุณ เหมือนอาจจะอาจจะรู้สึกว่า ระยะเวลาจะทำให้คุณได้ ได้ตัดสินใจหรือเลือกในสิ่งสิ่งนั้นได้ดีมากขึ้น ถ้าอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่า ต้องใช้เวลา Ace of Wands นะคะ ใช้เวลาในการโฟกัส ใช้เวลาที่จะค้นหาสิ่งสิ่งนั้น ว้าว การแต่งงาน คือ อยู่ๆคุณอาจจะได้ได้ถูกมั่นหมายก็ได้สมมุตินะคะ แล้วการวางแผนในเรื่องของการแต่งงานนะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ มีระยะเวลา หลังจากนั้นนะคะ เหมือนกับว่าคุณกำลังได้พบเจอคนรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าภาคภูมิใจในตัวเอง หรือว่าคุณกำลังเจองานเจอความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองมากๆ ได้โอกาสงานได้โอกาสขยับตำแหน่งงานสูงขึ้น หรือว่า องค์กรใหม่ที่เติบโตขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นสัญญาณข่าวดีมากๆของชาวราศีธนูนะคะ หรือใครบางคนจะเข้ามาสารภาพ ความรู้สึกความรักกับคุณนั่นเองนะคะ เหมือน The Wheel of Fortune แล้วก็ The Hermit เป็นสิ่งที่ เหมือนกำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าอะไรก็ตาม ถ้าเร็วเกินไปช้าลงก่อนนะคะ ขอพลังงานชาวราศีธนูแปดถ้วย ต่างฝ่ายต่างคิดถึงนะคะ ต่างฝ่ายต่างรอคอยเป็นพลังงานของความรู้สึก เชื่อว่าคุณกำลังตามหาสิ่งที่ดีกว่าห้าไม้เท้า เชื่อว่าคุณกำลังแบบเหมือนกำลังที่จะแบบกลับมาสู้กับตัวเอง กลับมา โฟกัสกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้และปัจจุบัน Judgment อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายนะคะ ความจริงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ คุณกำลังได้รับคำตอบ และอะไรเก่าๆอาจจะกลับมาทำให้คุณรู้สึกว่าได้ตัดสินใจกับอะไรที่ชัดเจนมากขึ้น อัศวินถ้วยเกิดขึ้นสองครั้ง นั่นหมายถึงว่า ให้หัวใจ พาคุณไป ไม่ว่าคุณกำลังเจอเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ ระวังความขัดแย้ง ระวังความไม่เข้าใจ ระวังอะไรบางสิ่งที่แบบไม่ใช่ตัวเอง กลับมาเป็นตัวของตัวเอง คิดบวกเอาไว้นะคะ เด็กถือดาบนะคะ บางอย่างกำลังทำให้เรารู้สึกว่า อารมณ์ความรู้สึกของเรา ยิ่งนิ่งเท่าไหร่ เราจะยิ่งมีสติมีสมาธิกับตัวเอง และกลับมาเป็นตัวของตัวเอง อะไรที่นอกเหนือจากเรา เราไม่สามารถควบคุมได้ จงควบคุมตัวเอง คุณกำลังได้เลือก ได้เลือก ได้ตัดสินใจกับหัวใจที่คุณต้องการ เชื่อว่ามีใครบางคนจับตาหรือว่าสอดส่องคุณอยู่ด้วยเช่นกัน The Wheel of Fortune เกิดขึ้นสองครั้ง นั่นหมายถึง ไม่ว่าคุณกำลังเจอสถานการณ์อะไร อนุญาตให้ความรู้สึกของคุณ หัวใจของคุณ โฟลว์ แล้วมี มีความสุขกับปัจจุบัน ให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังเติบโต และเติบโตที่ทางที่ดีกว่า แล้วคุณจะได้รับสายสัญญาณจาก Earth Sign หรือพลังงานของ ดี วาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังนำพาคุณไป นี่คือสัญญาณของราชาถ้วยแล้วก็ The Emperor นะคะ คุณกำลังเติบโตมากๆ เชื่อว่าคุณกำลังได้รับข่าวดีจากงาน จากจ็อบ จากการเงิน จากผู้ใหญ่นะคะ จากความสำเร็จแล้วก็การเติบโตมากๆในทิศทางของสิ่งที่ดีกว่าในชีวิตมากๆเลย และเชื่อว่านี่คือสัญญาณของความรักความผูกพันที่กำลังจะมาหาคุณ สองไม้เท้าเกิดขึ้น สองใบ สองสองสอง นะคะ เกิดขึ้น คุณกำลังโยกย้ายสู่ทิศทางของความรัก ที่เป็นคู่ชีวิตจริงๆ เหมือนบางอย่างที่เลย สอง ปีไปแล้ว คุณจะเห็นผลลัพธ์ของความรักความสัมพันธ์ที่เติบโตมากขึ้นนะคะ และเชื่อว่าอะไรที่มัน มันไม่ใช่ คุณจะรู้สึกว่าได้ตัดสินใจ พบเจอสิ่งที่ดีกว่า ความรักกำลังจะมาหาคุณชาวราศีธนู คอมมิตเมนต์กำลังจะเกิดขึ้น การโยกย้ายสู่อนาคตแห่งความรักกำลังจะเกิดขึ้น และเชื่อว่าคุณกำลังได้เจอใครที่เป็นโชคดีของความรักที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ใครบางคนจะทำให้คุณได้รู้สึกว่าการแต่งงานสร้างครอบครัวเป็นอะไรที่งดงามแล้วก็โรแมนติกมากๆเลยนะคะ นี่คือความรักการงานแล้วก็การโยกย้าย สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นความสำเร็จแล้วก็การเติบโตสวยงามมากๆจริงๆนะคะ เหมือนคุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ คุณกำลังได้รับข่าวดีจากคนรักคู่รัก คุณกำลังได้รับความสุขเลเวล step ใหม่ของชีวิตเกิดขึ้นแล้วนะคะ เหมือนคุณ คุณรู้สึกว่าอะไรที่คุณรอคอยกำลังจะมามากๆเลย เชื่อในสัญชาตญาณของคุณเอง ทุกอย่างกำลังใช้เวลาสมาธิจะนำคำตอบมาให้นะคะ ใจเย็นๆนะ ไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าคุณจะได้เดินทาง ได้มีความสุข ได้เปลี่ยนแปลง ได้พูดคุยหรือว่าได้รับความชัดเจนบางอย่างที่คุณรอคอย การประนีประนอม การพูดคุย การปรับความเข้าใจนะคะ หรือความสุขบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ Look for a sign มองหาสัญชาตญาณบางอย่าง หรือว่าสัญญาณบางอย่างภายในของคุณ และอยู่ที่คุณตัดสินใจ เชื่อว่ามีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจ และคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงและโยกย้ายสู่สิ่งที่ดีกว่า ถ้าคุณตัดสินใจแล้วทำให้คุณมีความสุขนั่นคือสัญญาณที่ดีค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ